จันทร์นะคะ สวัสดีคุณกวงนะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังชาว EFM 94 ทอล์กอารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้วันจันทร์ที่ 11 นะคะ 11 กรกฎาคมคุณผู้ฟังเป็นไงกันบ้าง พี่กวงเป็นไงบ้างคะ สบายดีไหมฮะ
ก็ดีครับ
สบายดีใช่ไหม
ก็ลุ่มๆดอนๆตามปกติครับ
ลุ่มๆดอนๆนี่กายหรือใจคะ
ใจครับ
โอ้ตายแล้วแล้วทางกาย
กายสบายดีมากครับ
กายสบายดีมาก ส่วนคุณผู้ฟังล่ะคะกายของคุณเป็นยังไง และใจของคุณเป็นยังไง เพราะว่าก็ต้องบอกกันไว้ก่อนเลยว่าช่วงนี้นะคะ หลาย ๆ คนใจสบายแต่กายไม่ไหวนะ
อืม
เพราะว่าก็เขาเรียกว่ามงลงกันหลายคนเลยทีเดียว บางคนบอกว่ารอดมาทุกซีซั่น
อือฮึ
ซีซั่นนี้ไปไม่ถูกซะแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ครับ
หรือบางคนบอกว่าก็โดนมาซีซั่นหนึ่งก็นึกว่าจะรอด นึกว่าจะภูมิต่อได้ ก็อาจจะโดนไป2ได้เป็นรอบที่2ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะคำทักทายของเราก็คือหวังว่าคุณผู้ฟังของอ้อมจะสบายดีอยู่ทั้งกายและใจ ถ้าไม่สบายใจพิมพ์ข้อความส่งมาได้บ่นมาได้นะคะ ขอสุภาพนะพี่กงนะ
ครับ
เพราะไม่สุภาพไปคนอ่านก็อีฉัน
อือฮึ
ถูกป่ะไอคนที่คุณโกรธคุณเกลียดไม่ได้อ่านนะ
อืม
อ้อมอ่านขอเมตตาให้อ้อมเหอะให้อ้อมอ่านเบาๆนะคะ หรือถ้าเกิดว่าไม่สบายกายแต่ยังพิมพ์ไหว อยากจะ พรั่งพรูออกมาก็พร้อมฟัง เพราะว่าต้องบอกเลยว่าวันนี้ได้รายชื่อคนที่ ได้มีโอกาส ติดตรวจ ATK และเจอ2ขีดอยู่หลายคนเลยทีเดียวใกล้ตัวกันทั้งนั้นเลยนะคะ คุณผู้ฟังทั้งวงนอกและวงในที่แบบรู้จักกัน ก็ ส่วนหนึ่งก็จะบอกว่าอาการไม่ค่อยมีอะไรนะ ค่อนข้างดูปกติ แล้วก็แต่ว่ามีอาการเจ็บคอ
อืม
รอบนี้นี่ก็จะมีอาการเจ็บคอกัน
เป็นหลักๆ
ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว บางคนก็มีมูกไอแห้งและหลายหลายคนก็ยืนยัน ว่ามีความคล้ายภูมิแพ้ถูกปะ
จริง
พอคำว่ามีความคล้ายภูมิแพ้เนี่ยมันเลยทำให้น่าตื่นเต้นไง เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ คนเป็นภูมิแพ้ค่อนข้างเยอะแล้วอ้อมก็เป็นหนึ่งในนั้น คนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ย น้ำมูกมีอยู่แล้ว ตาจะบวมตุย
อืมขัดคอบ้างอะไรเงี้ย
แต่ไข้ไม่มีนะคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยจะเน้นไปที่น้ำมูกแต่ไม่มีไข้
อืมใช่ ถูก
เพราะฉะนั้นอาการมันก็เลยจะกึ่งๆ คุณหมอเขาก็เลยแนะนำค่ะว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีความเสี่ยงก็คือไปเจอคน หรืออาการคุณเข้าขอบเขตนั้นปุ๊บให้ตรวจ ATK และเมื่อตรวจ ATK ถ้ามันขึ้นขีดเดียว ปกติเราจะคิดว่าไม่เป็น เขาบอกว่าให้กันตัวเองไว้ก่อนก็คือ save ตัวเองเพื่อจะ save คนอื่นด้วย คือไม่ใช่ว่ากักตัวถ้าในเมื่อมันยังไม่เป็น แต่ถ้าคุณมีโอกาสเสี่ยงแล้วมันยังไม่ขึ้น ก็ save ตัวเองโดยการแยกตัวนิดหน่อย ใส่หน้ากากไม่ใช้อะไรร่วมกันกับใครเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อีก2วันตรวจอีกสักทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดอาการมีไข้มันไม่ลด
อืม
อยู่ๆไข้มันเพิ่ม แล้วก็มีเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว อันนี้อาจจะเกินขีดของภูมิแพ้ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาแบบนี้เราอาจจะได้ยินเพื่อนพูดว่าหรือคนอื่นพูดว่าไอ้นี่มันกลัวโควิดเหลือเกิน
อืม
มันจะกลัวอะไรกันนักหนาวะ เอาอย่างนี้คุณผู้ฟังเราต้องมุ่งมั่น เราต้องมั่นคง การกลัวไม่ใช่สิ่งผิดนะคะมนุษย์เราเกิดมาพร้อมความกลัวนะคะ
ครับ
ถ้าพอเริ่มรู้จากนู่นนี่นั่นมันจะมีความกลัวติดตัวอยู่แล้ว ใช่ไหมแทรกมา ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรานิยามคำว่าความกลัวว่าอย่างไร คือถ้ากลัวว่าโควิดมันจะมา attack เราแล้วทำให้เราอยู่ในโลกนี้ไม่ได้ มีผลกระทบกับจิตใจ อันเนี้ยอาจจะเหมือนที่เพื่อนเป็นห่วง อาจจะต้อง consult หรือปรับความเข้าใจใหม่ ให้เป็นไปตามความเป็นจริงว่า เขาไม่ได้มาทำให้เราอยู่ในโลกนี้ไม่ได้ ถูกไหมมันไม่ได้มีผลกับจิตใจ ถ้ามันมีขนาดนั้นนะแปลว่าเฮ้ย มันอาจจะเกินขีดไปนิดนึงอย่างที่เพื่อนพูดจริง แต่ถ้าเกิดความกลัวของเราเป็นในแง่แค่ ก็ไม่อยากป่วยนี่นา ก็เหมือนโรคภัยไข้เจ็บอย่างอื่นที่เราก็ไม่ได้อยากป่วย ถามว่าใช้ชีวิตได้ไหม ใช้ได้ปกติ แต่อาจจะปรับจำนวนการออกจากบ้านออกไปไหน น้อยลง มีอัตราการรักษาความเสี่ยงให้กับตัวเองมากกว่าเมื่อ 2 ปีที่แล้วก่อนจะรู้จักคำว่าโควิด คือใส่หน้ากากบ่อยหน่อย ใส่อยู่กับเพื่อนก็ไม่ได้เปิดหน้ากากเมาส์นาน ล้างมือนู่นนี่นั่นนั่นทำแต่ว่าถามว่าออกไปสันทนาการไหมยังออก แต่จากที่ออก 10 อาจจะเหลือออก 5 แต่ไม่ใช่ไม่ออกเลยนะ ยังออกอยู่แต่เริ่มรู้สึกว่าอันไหนจำเป็นมากกว่า ลดทอนได้ ถูกไหมแล้วมันไม่มีผลกับ mental health ถ้าเป็นแบบนี้เอาว่าเราเป็นความกลัวที่โอเคนะ ก็คือความไม่ประมาท และถ้าความกลัวนั้นไม่ได้เป็นหนักสรีระตรงไหนของคนอื่น ความกลัวไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน สรีระเขาไม่ได้กระเพื่อมน้ำหนักขึ้น ไม่ต้องไปสนใจค่ะ เพราะถ้าการกลัวของเราทำให้ตัวเราปลอดภัย คนรอบตัวปลอดภัยและคนที่พูดถึงเราเขาปลอดภัยเมื่อเจอเรา แล้วว่าเราทำถูกแล้วนะพี่กวง
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเรามีเพื่อนที่แบบเขาไม่ได้กังวล แต่เขาแค่กลัว ในระดับที่รับได้คุณจงดีใจเถอะแปลว่าคุณกำลังเจอคนที่เขาดูแลตัวเอง แล้วมันจะเผื่อแผ่มาถึงเราด้วยป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
คือตอนนี้สิ่งที่น่ากังวลคือหลาย ๆ คนก็จะห่วงว่าทำไมคนนั้นไม่มีคนนี้ไม่นั่นไม่เป็นไร ทุกคนมีอิสระและมีอิสระแบบเสรีในการที่จะเป็นอะไรก็ได้ แต่ถ้าเราอยากที่จะปลอดภัยในแบบของเรานะคะใช้คำว่าในแบบของเราเราไม่บอกว่าของเราคือดีที่สุด แค่ดูแลตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่านั้นเอง อย่าเขาเรียกว่าตอนนี้เวลาเราสั่งไรเดอร์ก็ยังจะต้องเช็ดก่อน ถูกไหมพี่กวงเช็ดก่อนทำความสะอาดก่อนเขายังคงยืนยันเนาะว่าการที่รับของผ่านมือหลาย ๆ มือ บางทีมันก็อาจจะมีเชื้อติดมาและยิ่ง B4 B5 เนี่ยเขาก็ดิดดิ้นได้เยอะ นะคะ อาจารย์หลายท่านก็ยืนยันแล้วแหละว่า ติด 1 2 มาไม่ได้แปลว่า 4 5 จะไม่ติดนะคะ
ใช่
แล้ว booster ก็อาจจะไม่ได้กันได้แบบไม่ช่วยได้ไม่ช่วยได้ แต่อาจจะไม่ได้มาก แต่ผ่อนหนักให้เป็นเบายังได้อยู่ เพราะฉะนั้น คำทักทายวันนี้ก็คือ หวังว่าคุณผู้ฟังของอ้อมจะสบายดีนะคะ
พุทโธ